ระหว่าง Active Income กับ Passive Income ซึ่งอันนี้ผมอเลยสำคัญมากๆรายได้บร้ลบมีแค่2แบบเท่านั้น Active Income คือต้องทำถึงได้เงินไม่ทำก็ไม่ได้เงินส่วน Passive Income คือคุณไม่ทำคุณก็ยังได้เงินซึ่งวันนี้ถ้าเลือกได้คุณก็เลือก Passive Income ทุกคนอยู่แล้วใช่ไหมครับทีมาดูกัน a Active income ถ้าแปลเป็นไทยก็คือทั้ง Act และ Team. ถึงจะได้คือคุณต้องเอาแรงกับเวลาของคุณเนี่ยไปแลกเงินโดยตรงแายว่าวันนี้ถ้าคุณหยุดถ้าคุณป่วยเงินก็หายไปด้วยครับทีนี้มาดูแพสซีเป็นคำที่บอกว่าไม่ต้องทำก็ยังได้เงินมันมาจากไหนมันคือการเอาแรง กับเวลาเหมือนกันนี่แหละครับใช้แรงและเวลาเหมือนกันแต่เอาไปสร้างทรัพย์สินหรือว่าแอสเซทเราให้แอสเซทเนี้ยสร้างเงินแทนคุณเหมือนกันพอมีทรัพย์สินสร้างเงินแทนคุณแล้วเนี้ยก็ไม่ต้องใช้แรงของคุณไม่ต้องใช้เวลาคุณอีกต่อไปคุณจึงหยุดได้ตัวคุณไม่อยู่ก็ได้คุณไปเที่ยวก็ได้แต่ยังมีเงินไหลเข้ามาตลอดชีวิตหนังสือเล่มนี้จะสอนว่าทำยังไงให้มีแพสซีเป็นคม ที่แม่สี่ด้วย6กเจ็ดหลักตลอดไปาวน,นี้คําถามอะไรคืออะไรบ้างที่เป็นแอสเซทอะไรก็ได้ครับเป็นแอสเซทไม่ว่าจะจับต้องได้หรือมองไม่เห็นได้หมดนะครับเช่นอย่างหนังสือเล่มนี้ก็สร้างเงินให้ผมทุกเดือนได้เหมือนกันโดยที่ผมไม่ต้องทําก็เป็นแอสเซทได้เหมือนกันทีนี้ถ้ามีไรายได้คนละแบบชีวิตก็ต่างกันฟ้ากับเหวนะเมื่อก่อนผมก็เป็นคนหนึ่งที่มีรายได้แอคทีฟเปินคัมที่เยอะนะครับ แต่วันนี้ถ้าคุณมี Active Income คุณจะได้ชีวิตที่น่าตาเป็นแบบนี้แน่นอนความสุขคือที่สุดของชีวิตใช่ไหมฮะทีนี้ความสุขมันต้องประกอบไปด้วยหนึ่งคือการเงินที่ดีสองคือต้องมีเวลาและสามคือต้องมี สุขภาพที่ดีด้วยเห็นด้วยไหมครับว่าคุณจะสุขร้อได้คุณต้องมีครบหมดอะเงินเวลาแล้วก็สุขภาพมันคือ3กุญแจหลักๆขาดอันหนึ่งก็ไม่ได้เช่นแบบรวยมากร้อยกว่าล้านว่างทั้งวันเป็นมะเร็งก็ไม่แฮปปี้ใช่ไหมสุขภาพดีเวลาเยอะไม่มีตังค์ใช้ก็ไม่แฮปปี้เหมือนกันมีเงินสูขภาพดียุ่งตลอดเลยก็ไม่แฮปปี้เหมือนกัน ประเด็นคือแบบนี้ครับถ้าคุณเป็น Active Income คุณจะไม่มีวันได้3แท่งนี้พร้อมกันนี่คือชีวิตของคนคนหนึ่งนะ20ไป0ไป20ไป40ปี60ปีสมมติว,ว่าตายที่ร้อยนึงแล้วกันนะฮะอยู่ยาวให้เห็นว่ามันไม่เคยได้พร้อมกันจริงๆอะไวเรียนไม่มีเงินแต่มีเวลาสุขภาพดี นี่คือช่วงของหลายๆคนที่ดูอยู่ตอนนี้ใช่ไหมฮะเงินดีเวลาไม่เคยมีสุขภาพยังโอเค40-50เงินนิ่งเยอะยิ่งยุ่งสุขภาพเริ่มแย่แล 60, ะ60เกษียณตอนนี้มีเงินละเพราะเก็บทั้งชีวิตกเกษียณแล้วก็ว่างด้วยสุขภาพไปแล้วแปลว่ามนุษย์คนหนึ่งครับทำงานตกประมาณ สีปีอะเริ่มที่20่สิเกษียณ60สิแล้ว,ว่าทำงาน40ปี40ปีของการเอาเวลาสุขภาพไปแลกเงินพอกเกษียณก็เอาเงินไปเที่ยวแล้วก็หาหมอครับนี่คือหน้าตาของแอคทีฟ i ินคัมส่วนแพสซี i ินคัมเป็นแบบนี้ทำให้คุณได้ทุกแท่ง พร้อมกันที่ํสำคัญคุณไม่ต้องทำสี่ปีคุณตัดศู์ทิ้งเนะี่ยทำเป็นแค่4ปีแล้วคุณได้แบบนี้เงินเวลาสุขภาพความสุขที่ร้อซแล้วมีแพสซี่คำหกเจ็ดหลักตลอดชีวิตนี่คือหนังสือเหนื่อยชั่วคราวสบายชั่วโคตรครับ